ทีเด็ดเช็ดเข้วิเคราะห์ฟุตบอลศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไมนซ์ศูนย์ห้าเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกทีมรองจ่าฝูง ฟอร์มใน ห้า นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกมในลีกนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอกับไฟรบวร์กไป สอง ประตูต่อ สอง กลางสัปดาห์ลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปถึง สาม ประตูต่อ ศูนย์ นัดนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไมนซ์ทีมรองบ๊วยอันดับที่ สิบเจ็ด ฟอร์มใน ห้า นัดหลังสุดของพวกเขา ชนะเพียง หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง นัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับมันเชงกัดปักไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ชัยชนะในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ช่วยทำให้ทีมได้ผ่านเข้ารอบต่อไป น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทางบาเยิร์นได้ไม่น้อย เกมนี้ได้กลับมาลงเล่นในบ้านเจอกับคู่แข่งที่อยู่ท้ายตาราง เชื่อว่าบาเยิร์นจะยังทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง แฮนดิแคปเปิดราคามาเพียง สอง ลูก มองว่าไม่ใช่งานยากของทางบาเยิร์นสักเท่าไหร่ มั่นใจว่านัดนี้เจ้าถิ่นบาเยิร์นจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้ไม่ยากครับ ฟันธงต่อบาเยิร์นเพลินอุราครับ